เราขับรถลัดเลาะไปตามถนนสาย 1095 เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน โค้งแล้วโค้งเล่าผ่านอำเภอปายจนถึงอำเภอปางมะผ้า เลี้ยวเข้าไปอีก 4 กิโลเมตร ก็ถึงหมู่บ้านจาโบ ซึ่งก็เป็นที่ตั้งของร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้ครับ
ครับลัดเลาะมาหลายร้อยโค้งครับในที่สุดก็มาถึงที่อำเภอปางมะผ้านะครับซึ่งหลายคนนั้นไม่พลาดที่จะมาชิมก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ครับเขาบอกว่าราคาก๋วยเตี๋ยวนั้นหลักสิบแต่ว่าวิวนั้นหลักล้านครับเดี๋ยวไปพิสูจน์กันครับ
ร้านนี้รู้จักกันในชื่อก๋วยเตี๋ยวบ้านจาโบ เจ้าของร้านก็ไม่ได้เป็นทหารหรือว่าตำรวจนะครับ แต่ก็มาจากชื่อหมู่บ้านจาโบ ชุมชนเล็กๆของชาวมูเซอร์ จริงๆแล้วชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวชมวิว ซึ่งก็สมชื่อแหละครับ เป็นร้านเล็กๆ สร้างแบบง่ายๆ แต่มีระเบียงร้านยื่นออกไปบริเวณไหล่เขา มีที่นั่งให้ลูกค้านั่งห้อยขาไป นั่งคีบเส้นก๋วยเตี๋ยวไป มองด้านล่างก็เห็นเป็นหุบเขา พอให้รู้สึกวิวนิดๆแหละครับ พร้อมกับทิวทัศน์ของยอดดอยสูงต่ำสลับกันไป สวยงามจริงๆ ยิ่งหน้าหนาวก็จะมีทะเลหมอกผืนใหญ่ให้ดูกันด้วยครับ วันที่เราไปนั้นเป็นวันธรรมดาแล้วก็ไปถึงช่วงบ่ายแก่ๆแล้ว ลูกค้าบางตาครับ จึงเลือกที่นั่งได้ตามใจชอบ ผมก็เลือกนั่งห้อยขาในจุดที่น่าจะชมวิวสวยที่สุด สั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำใสราคา 35 บาท มานั่งกินพร้อมกับชมวิวหลักล้าน แม่มันสวยงามอย่างที่หลายคนบอกไว้จริงๆครับ และการกินก๋วยเตี๋ยวท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามอากาศสดชื่นแบบนี้นะครับ ก็รู้สึกว่ากินก๋วยเตี๋ยวได้อร่อยขึ้นครับทำให้ลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ไกลหรือใกล้ดันด้นมากินก๋วยเตี๋ยวกันถึงที่นี่ครับ
ที่นี่นะครับได้ดูวิวด้วยก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวด้วยเนาะกินไปด้วยได้ดูไปด้วยนี่ก็คือ มีความสุขอย่างหนึ่งเนาะคือแตกต่างจากที่อื่นนะครับครับวิวก็สวยด้วยครับ
น้องพรเจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่าเริ่มเปิดร้านกับแฟนหนุ่มเมื่อ 5 ปีก่อน จากที่เคยขายในหมู่บ้าน และค่อยๆ ขยับขยายมาจุดนี้ซึ่งมีทิวทัศน์ที่สวยงาม ด้วยอภินิหารของสื่อออนไลน์ในยุคนี้ หลังโพสต์ภาพออกไปก็เริ่มมีคนมาชิมมาชม โพสต์ต่อกันไปจนเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของปางมะผ้าครับ แล้วก็ขายดีที่สุดในช่วงหน้าหนาว มีลูกค้าวันละนับพันคนทีเดียวครับ
วันที่เยอะสุดเหรอคะ
ค่ะ
ก็น่าจะวันละ1,000 กว่าคนน่าจะได้อยู่ค่ะ
เป็นพันคนเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วขายกี่ถ้วยอะคะ
ก็ขายได้พอที่จะขายได้ สัก800ชามอะไรอย่างเงี้ย
800 ชาม
ค่ะ
ก็เห็นบอกสูงสุดได้วันหนึ่ง20,000
ใช่ค่ะ พอได้อยู่
วัน20,000เลยเหรอ
<laughs> ค่ะ
แต่มันไม่กี่วันถูกปะ
ค่ะ แต่มันแค่2-3วัน หลังจากนั้นก็วันละ1,000 2,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากก๋วยเตี๋ยวจะขายดิบขายดีแล้ว สิ่งที่น้องพรภูมิใจที่สุดก็คือทำให้ผู้คนนั้นรู้จักบ้านจาโบของเธอมากขึ้นครับ จนชาวบ้านนั้นก็มีรายได้จากโฮมสเตย์ด้วย
สิ่งแรกที่อยากให้เขามาสัมผัสเลยนะคะ ก็คือความเป็นบ้านๆค่ะ แล้วก็ความเป็นธรรมชาติ ความเป็นวิถี แล้วก็วัฒนธรรม อยากให้เขาแบบไม่ใช่แค่มาถึงแค่ร้านก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ เพราะว่าข้างในบ้านหนูมีเป็นโฮมสเตย์ด้วยอะค่ะ ทั้งชุมชนเลย
ใครที่ผ่านมาทางนี้ก็อย่าพลาดนะครับ ที่จะแวะชิมชมแชะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้ เรียกว่าครบรสทั้งอิ่มท้องอิ่มตาอิ่มใจกับความสวยงามของเมืองไทย ซึ่งก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมาย ให้เราได้สัมผัสความสวยงามกันได้แบบไม่รู้จบครับ มนตรีตระกูลสมบัติสำนักข่าวไทยอสมทรายงานครับ